สวัสดีครับ วันนี้เรามาเซต combo จาก BX24 นะฮะ เป็น Wyvern Tail 560 เกียร์แฟตแล้วก็Wizard Arrow เบอร์ 06 นะฮะ 480 เกียร์บอลนะฮะ อันน่ะ ก็เราไม่จำเป็นต้องซื้อ ตัวก็ได้เพราะว่าส่วนใหญ่เอาจริงๆนะ ตัว base มันจะเหมือนกัน แล้วก็แค่ยำตัวรัชเชสของที่เรามีเนี่ย มาใส่รวมกันได้นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น Wyvern Tail กับ Wizard Arrow จาก กล่องนะครับกล่อง random นะฮะ เราเซตเหมือนกันหมดเลยนะฮะ 480 กับ 560 บิดแฟตแล้วก็บิดเกียร์บอลเนาะ โอเค เดี๋ยว เราก็จะมาลอง combo กันนะฮะ โดยในส่วนรายละเอียดของตัว Wyvern Tail เนี่ย สิ่งที่ได้มาจากเกียร์แฟตก็คือตัว Attack แต่ว่า ตัว Dash ความเร็วในการหมุนก็จะเยอะขึ้นนะฮะ ส่วนตัว Wizard Arrow ก็อย่างว่าแหละ เป็นเกียร์บอลก็จะได้ตัว Dash กับ Stamina ก็คือ ความเร็วนะฮะ แล้วก็ Stamina ที่หมุนได้นานขึ้นเนาะ มี Defense ได้นิดหน่อยแต่ตัว Attack จะต่ำนะฮะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าตัว Attack สูงกับตัว Attack ต่ำมาชนกันจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเคฮะ สนามนี้เราจะเล่นกัน 2 ยกนะฮะ โดยสลับด้านปล่อยกัน เดี๋ยวเอา Wyvern Tail จะอยู่ที่ ตำแหน่ง ตัวยิงสีดำก่อนเนาะ มาลองกัน แรง อ๋อ มาต่อยก 2 เดี๋ยว Wyvern Tail จะอยู่ด้านริมแทนนะฮะ ส่วน Wizard Arrow จะอยู่ ริมนี้ นะ 1 2 3 หมดแรงก่อนนะฮะ ประมาณนี้ ก็โดยรวมนั่นแหละสาย stamina ก็ควรอยู่ด้านตำแหน่งโซน back turn ตรงกลางจะได้เปรียบนะฮะ การแข่งเบเบดก็ตำแหน่งยิงก็สำคัญและก็รูปแบบการ shoot ใช่ไหม ส่วนใหญ่ผมก็จะเน้น shoot ตรงไปทางเอียงนิดนึงนะ อย่างจะเห็นได้ชัดคือถ้าตัว Wizard Arrow อยู่ด้านริมนี้ก็จะเสียเปรียบนะ จากการที่ว่าตัว White Worm Tail เนี่ยมันวิ่งรอบใช่ไหมมันพอมันขึ้นเสร็จ พอมันอยู่ตรงกลางริมตรงกลางมันก็ไต่ขึ้นไป แล้วก็ไปไล่ชน Wizard Arrow ส่วนตัว Wizard Arrow เนี่ย สมมุติถ้ามันอยู่ตำแหน่งตรงกลางดี มันก็จะหมุนรอแล้ว ก็จะได้เปรียบนะฮะ สลับกัน โอเค โดยรวมไอ combo 2ตัวนี้จัดว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่ง แต่ว่าที่เหลือก็อยู่ที่การ shoot แล้วก็อาจจะไป set combo ใหม่ให้มันดีขึ้นนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ลอก combo มาจากกล่องสุ่มนั่นเองนะครับสิ่งที่ได้เปรียบของตัว Wizard Arrow เนี่ยก็คืออยู่ที่ตำแหน่งความสูง เพราะว่าตัวลาเชสมันจะเป็น 480 ใช่ไหม มันก็จะเหมือนแบบว่า มันเหมือนจะสูงกว่านิดนึง เลยทำให้แบบว่าตัว White Worm Tail เนี่ยจะต่ำกว่านิดหน่อยทำให้เวลางัด White Worm Tail ไม่สามารถงัดได้นะ เพราะว่ามันติด แต่ถ้า White Worm Tail มันเตี้ยกว่านี้แบบนี้มันก็จะงัดออกได้ ประมาณนี้โอเคก็ไปลองปรับแต่งดูนะฮะ อันนี้ก็คือสาธิตลองวิ่งให้ดูเผื่อใครสนใจ combo แบบนี้นะครับ ก็จะเป็น Wizard Arrow 480 เกียร์บอลกับ White Worm Tail 560 แฟตนะฮะเผื่อใครเบื่ออยากลอง combo ใหม่ๆเนาะโอเค คลิปนี้ก็จะมีความยาวเพียงเท่านี้นะครับ ชอบถูกใจกดติดตามนะฮะ เบื่อเบเบอยากเล่นรถทามิยาก็มีร้านไวรัส mini4wd เข้าไปซื้อ แล้วก็เอาไปลองเล่นได้นะฮะ สนามเดี๋ยวนี้ก็มีหลายที่โดยเฉพาะกรุงเทพจะเยอะมากนะครับ สนับสนุนช่องด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ